กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาพบพ่อพ่อพบสองเมื่อสองอันนั้นอีกแล้วเมื่อเด
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสอง
ครับผม
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อ
ครับ
อีพีที่สี่สิบ
ครับผม อี พี ที่สี่สิบเนาะครับ
แมน
อืม
เมื่อนี้ก็ยกคอกพระเจ้ามา
<laughs> ของ
แต่ว่า คุ้ยสองตัวนี่เนี่ยยกคอกมาตะโดดแล้ว
ครับ อืม
เป็นแปรอาทิตย์แล้วล่ะเด้อ
ครับกระเจียวมาบางช่วงสงกรานต์แล้วบางหันเนาะพอเนาะ
แมนแมนแมน
ครับนี่แหละพี่น้อง
เอา
ไปเมาขวกกันมา
กล่าวถึงก่อนขอก่อนอื่นขอบุญขอบคุณ ซี เอฟ เอฟ ซี พยีไกก่อนเด้อ
ครับผม
ตัวแรกตัวแม่แม่สาวทองแรกไปหาพอพรชัยเด้อ
ครับ พรชัย
อำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคาม
ครับผม เอากระจัดทรงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพอเนาะ
แมนตัวที่สองนั่น
ครับผม
ไปประเทศบัลแกเรีย
ครับ
โอ้บ่แมน เอฟ ซี ซี เอฟ แบน บัลแกเรีย เอา
อืม ครับผม
อำเภอหน้ากลาง ผู้ซื้อเพิ่นอยู่ประเทศบัลแกเรีย
บัลแกเรีย โอ้
แม่หน่อยเด้อ
ประเทศใดเนาะพี่น้องบ่เคยได้ยินชื่อ <laughs> เอา
เอาประเทศยุโรปไปละ เออเพิ่นซื้อมาพอไกลแต่เทศข้อก็เด้อสิ้นเดือนจังเอามาส่งข่อยจัดไป
อืม ครับผม ก็มัดจำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
มัดจำเรียบร้อย
ครับ เอาพ่อปล่อยปล่อยเพิ่นเป็นอิสระเลยก็ได้พ่อปล่อยเชือกข้อมือ
อะ อ่ะมามาบาดนี้เอา กล้วยสองตัวนี่คอกเดียวกันเพิ่งเป็นแม่เป็นลูก
นี่แหละพี่น้อง โอ้ พี่น้อง
กล้วยแม่เพิ่นนี่ความสูงของแม่เพิ่นนี่
ครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบเด้อ
ครับผมตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
แมน
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบด้วยพี่น้อง
สถานะเพิ่นท้องได้หนึ่งวัน
โอ้สถานะแม่เพิ่นนี่คือ
ผสมอยู่คอกพญายไก่
ครับ ผสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อผสมได้มือนึงแล้วครับ
แมน เมื่อนึงกับผู้ใดวะเตี้ย
ครับผม
เพิ่นไปมาเป็นสัตว์กับข่อยพอดี
อืม ครับเนี่ยพี่น้องเพิ่นเป็นสัตว์อยู่กับเฮาพอดีพี่น้อง
นี่ ครับ กับพอคำแพงเด้อ
ครับผมนี่
นี่คำแพง
ผสมกับเจ้าคำแพงครับผมนี่พี่น้อง
แม่แม่เขามาทุ่มไม่ใกล้เด้อ
นี่ครับผมเจ้าคำแพงนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อ
นี่ พ่อเจ้าสันแม่คำแก้ว
ครับผมโอ้
สอสมัยฟาร์มเด้อ
ครับสายเลือดดีๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม
เป็นแม่สายเผือก มักขึ้นกับข่อยพอดี
ครับ
ข่อยกระจัดการเพราะว่าข่อยบ่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่แล้ว
อืม ครับผม เนี่ยแหละพี่น้อง
อ่า อันนี้มีใบมีหลอดเพราะว่าข่อยเสื่องกับมือ
ครับผม ส่วนโตเพิ่นเนี่ยพ่อ
นะ
ส่วนโตโตเพิ่นนะครับ โตโตแม่เพิ่นนี่ครับผม
เออเพิ่นมีลูกมาแล้วนี่อันนั้นทั้งเบิดสองตัว
โตแม่เพิ่นนี่ อืม ครับผม
นั่นลูกสาวใหญ่เพิ่น
โอ้เนี่ยตัวนั้นเป็นลูกตัวลูกสาวใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโตเนี่ยครับผม
แมน
เดี๋ยวสีเดี๋ยวสีเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึง
เป็นลูกสาวใหญ่ แมนก็อยู่ไล่ประวัติตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้า
ครับผม เนี่ย โอ้นี่ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้อง
มีใบเกิดอย่างดี
ป้าดพี่น้องพันธุกรรมสองสั้นเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งมาเบิ่งใบเกิดพี่น้องเพิ่น
ใบเกิด
เพิ่น เพิ่นสิ้นไว้อย่างดีที่เพิ่นเฮ็ดนี่ละจังมาตรฐานขนาดใบเกิดของแก้วฟ้ารุ่นเก่า
โอ้ ครับ ครับผม
อ่าเพิ่นได้ห้าปีสิเข้าหกปีแล้ว
เนี่ย โอ้ตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
แม่น
ครับมีอันพี่น้อง
ลูกตัวแรกเพิ่นได้ตัวแม่ลูกที่สองเพิ่นได้ตัวเถิก
ครับ โอ
ตัวเถิกเพิ่น้ขายไป
พี่น้อง ครับ
เออข้อยก็เลยได้ไปืเอามา
อ ม ครับ
ซึ่งเพิ่นเพิ่นผู้ข้อยไปยกมานั่นเพิ่นเพิ่นแข้งขาบ่ดีผู้เฒ่าแล้ว
โอ้พี่น้องมีแต่ตระกูลคุ้ยยักษ์เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นก็เบิดเลยเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น
โอ้เพิ่นก็คือเพิ่นเพิ่นเซาเลี้ยงเลย
เพิ่นปลดเกษียณเพิ่นว่า
อืมเพิ่นก็คือเพิ่นเซาเลี้ยงพี่น้อง
เจ้าเอาไป เออเพิ่นว่าเพิ่นนั่นรถ
นี่ก็คือพันธุกรรมดีๆเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นลูกแก้วฟ้ามีใบเด้อพี่น้อง
ครับ เนี่ยเพิ่นได้ลูกมาสองตัวแล้วพี่น้อง
แม่นใบเพิ่นกับใบของแท้เด้อบ่ได้ตัวต้มตัว
แล้วก็ ตัวล่าสุดตัวที่สามนี่ก็คือผสมกับเจ้าคำแพงไว้ให้แล้ว
แม่น
เนี่ยพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับผมผสมในมือนึงแล้ว
เมื่อวานนี่ แม่นได้หมื่นหนึ่งความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสองสายอ่าง
ครับเนี่ย ร้อยสี่สิบสองอู้มาอ่างแต่พอเอาจับจัดขาเบิ่งจังหน่อยนะพ่อ
ปาดไป เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บปู
คุณพี่น้อง
้ยเบิ่งแน่ผู้ใดมัก
เอาขาล้างข้างนี้จังหน่อยครับเออ
ไปไปไปถอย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 ละเออ
เนี่ยพี่น้องคุณครับผม
อ่างคักหลายอย่าง
อ่างแห้งพี่น้องให้ลูกดีเกินโตพร้อมครับผม
เบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้เดี๋ยวบุญเจ้าก็สิเบิ่ง
อ่า ครับเอาเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นได้พ่อ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่เนาะได้ลูกมาสองโตครับผมตัวที่สามผสมไปแล้วพี่น้อง้
ตากับบ่แต้มดอกมา โอ ยหน้าแม่
งามพี่น้องคือพอเกี่ยวฝ่าอีหลีพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งปลายเขาเพิ่น
เนี่ยปลายเขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเลยครับปลายเขาแก้ว
ปลายเขาแก้วเบิ่งเล็บเพิ่นลวดพุ่นเนี่ย
ปากใหญ่แห้งพี่น้องคุณ
แม่นมีลูกสองตัวเด้อ
พี่น้องเบิ่งช่วงอกวันนี้ครับผมอกข้าวอู้เนี่ยกีบเล็บกีบเท้านี่พี่น้องใหญ่กีบเล็บกีบเท้าใหญ่ครับเนี่ย
ม่อนม่อน ม่อนปานเหรียญบาท มา
ถือว่าถ้าแม่นคุ้ยจังราคาจังตะกี้นั่นอู้พี่น้องเอ้ยถ้าแม่นสุดนี่เด้อครับ
มาละ เอ้ย แต่ว่าข่อยก็ซื้อโสเลี้ยงแหละพี่น้องเอ้ยสุดนี่ข่อยมัก
เนี่ย ก็คือมันเห็นสายเลือดเนาะนี่โอ้นมเพิ่นกำลังไข่อยู่ตัวนี้พ่อ
เห็นบ่นั่น
เนี่ยนมเพิ่นก็ไข่อยู่ครับเนี่ยนมไข่อยู่พี่น้อง
ลูกเถิกเพิ่นแยกไปเด้อ เบิ่ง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 อีกนะมา
ครับเอาเบิ่งช่วงท้ายแม่นะครับ
มามามาล่ะมาไปให้เพิ่นเบิ่ง
อู้หนาแห้งพี่น้องหนาแห้งครับ
ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำกันเอาเบิ่ง
เนี่ยพี่น้อง
อืม
หางหลายๆนี่พี่น้องเบิ่งนมเพิ่นไข่อยู่พี่น้องเห็นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นแยกลูกออกไป
แยกลูกเถิกนั่นตัวตัวเอี้ยเพิ่นเดี๋ยวข่อยสิอธิบายให้ฟังดอกเด้อ
ครับผมเนี่ย โอ้ นี่ก็คือสายเลือดแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นมีใบเกิด
ครับพอเอาส่วนตัวแม่เพิ่นนี่พ่อเปิดราคาไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้แม็กเจ็ดเจ็ด
โอ้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวแม่เพิ่นนี่เนาะ
แม่นบ่เอาหยังหลายดอกพี่น้องเอาแตะคาผสมเกลื่อนกับคา
ป๊าดพี่น้องเอ้ย อ่า
ก็มีกี่เพียกำไรกว่าก็ขาย
ครับนี่ว่าลูกแก้วฟ้านี่ก็ของแท้แล้วพี่น้องเอ้ยครับเนี่ย
อืม แม่น
ถ้าแม่นตะกี้นี่คือสิบ่ได้บายของเพิ่นหรอกครับ
เห็นบ่ข่อยเปิดอันตัวสาวท้องแรกพุ่น
อ่า ครับ
โทรมาเท่าโดดนี่ล่ะพี่น้องอัน้นี้บ่แม่นคุย
โอ พี่น้อง ครับ
เออโทรมาผู้ใดก็ปวดแก้วบ่ใช่ไกลหาแบบนี้มาอีกเด้อว่าท่าน
เนี่ย <laughs> ครับเอาพ่อจุงเพิ่นเอ่อย่างให้พี่น้องไว้จักรอบนะครับ
โอ้ยข่อยก็บ่รับปากปานใดก็จักสิได้บ่ได้เด้อดอก
<laughs> ครับแต่นี่ก็ว่านี่สิเอามาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่พี่น้องเด้อถ้ามักน้ำกับแบง
แม่น
ครับมักน้ำกับแบงเนี่ยนี่
แต่ว่าซื้อโสเลี้ยงนี่ก็ได้
ครับในใจนี่คือคิดว่าสิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่แล้วแม่นบ่พ่อ
แม่นข่อยมักคุยดอนอยู่แล้วนะ
อ่า สายเลือดดีๆพี่น้อง
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันก็บ่อยู่บ่ได้จักเทื่อ
อืมครับ
บ่บ่ยั่ง
เนี่ยพี่น้อง
กับพี่น้องเนี่ยขอแบ่งขอปันกับปันให้ทุกตัว
ครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นเด้อตัวข้างหลังอะพี่น้อง
เอา
ลูกสาวหิงคักเด้อพี่น้องเด้อ
เอากล้วยแม่นี่เด้อเป็นลูกแก้วฟ้ามีใบเกิดเด้อพี่น้องเออมีใบเกิดเป็นของแท้เพราะว่าข่อยไปซื้อกับพ่อกับหลักเพิ่น
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เออได้อันนั้นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ก็กระเชื่องไว้ผสมไว้หมู่บ้านนี่กับทำแพง
ครับ
ได้มือนึง
อืมในมือนึง
เออ แม่น
ครับเนี่ยพี่น้อง
เลี้ยงกินหวานกินยานี่หมู่เจ้าบ่ต้องห่วง
ครับ
เออ
จูงวนมาเลยพ่อ
มาละมามา
เนี่ยแหละพี่น้องเปิดไว้ในราคา
แม็กเก็ตเก็ต
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเอาราคาแบ่งปันสายเลือดดีๆปันพี่น้องไปเลี้ยงครับ
แม่น แม่นแม่นบ่
เนี่ย
ข่อยก็ว่าโอ้จักสิว่าจังได๋แล้วเนาะให้งามเพิ่นงามโตอีกลานี่ก็ได้
<laughs> ครับงามเพิ่นงามโตเอาพี่น้อง
แต่ว่าข่อยมามามันเป็นจังไดบุนี่มามาคุยคุยเปียกแต่บ่
<laughs> ก็ตามกระแสแล้วพี่น้องครับอ่าตามกระแส
บ่แม่นตามกระแส
โอ้เป็นใจมากอยู่แล้ว
ใจมักอยู่แล้วแต่ว่าบ่ยั่งจักเที่ยนี่แหม
โอ้พี่น้อง โอ้
เออ
สิเก็บไว้บ่ได้ก็บ่ได้บ่ยั่งจักเทื่อบ่พ่อ
มาล่ะมา
ก็คือว่าแหละพี่น้องก็คือมักไผมักมันเนาะครับเนาะ
กล้วยตัวนี้เพิ่นก็
อ่ามักไผมักมันพี่น้อง
อันพี่น้องยกคู่ไปมันก็บ่ได้ซาดได้ส้นกันแม่คือโตสอง้โตเมื่อวานนี่แม่
ครับ โอ ครับ
แต่ว่าก็หมู่โตเมื่อวานนี่เขาเจ้าก็แยกไปคนละอย่างคนละหม่องเนาะก็บ่เป็นหยัง
ครับ อันนี้ก็คือเพิ่นเป็นแม่ลูกกันอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเป็นแม่ลูกกัน
เดี๋ยวสิมาเว้าตัวลูกเพิ่นให้ฟังครับว่าเพิ่นเป็นลูกผู้ใด
ครับ อันนี้ก็สิเล่าจะว่าพ่อใหญ่ไก่เว้าเหย้าอันนี้เล่าประวัติให้ฟังเด้อ
อ่า ครับ อ่า ครับผม
เอา
เอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับ
ครับผม
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงบนร้อยสี่สิบแปดบวกลบ
นี่แหละพี่น้องหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไง เป็นลูกสาวเพิ่นว่าเป็นลูกสาวของก้องสยาม
ครับ เนี่ยพี่น้องเพิ่นว่าเป็นลูกสาวของพ่อก้องสยามเด้อเป็นลูกแม่วังหันแม่นบ่พ่อ
แต่ว่า แมน
โอ้เนี่ยแหละพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเอกสารหาย
ครับ เนี่ยแหละพี่น้อง
แต่ว่าก็สิคิดว่าเราความซื่ออยู่ดอกของผู้เฒ่า
อืม
ก็สิตัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิบาปบาปกับตัวเพิ่นนั่นล่ะที่คันตัวข่อย
อ่า <laughs>
เพิ่นก็ว่าเป็นก้องสยามแท้ๆเพิ่นใกล้ๆข่อย คันข่อยหาใบเห็นข่อยสิส่งขึ้นทางไปรษณีย์ดอกเพิ่นว่าซั่นแหม
อืม ครับเพิ่นสิส่งมาให้ที่หลังว่าติ
ให้ส่งมาให้ที่หลัง
ครับผมนี่แหละเนาะพ่อเนาะตัวลูกสาวแรกเพิ่น
แม่นตัว
อ้าพี่น้องเบิ่ง
ตัวแรกลูกสาวเพิ่น
มาให้ลูกเกินโตเลยพี่น้องเอ้ย
เอาสายจักสันมันดีอยู่แล้วสายตา
เนี่ย <laughs>
แม่เพิ่น
ครับผมอู้สูงใหญ่ยาวพี่น้อง
เอามาเบิ่งมีกล้วย ลูกลูกเพิ่นมีมีลูกมาแล้วเด้อเป็นตัวแม่
ครับโอ้ได้ได้ลูกมาแล้วตัวนึง
แมน
โอ้ครับผมเพิ่นได้ลูกมาตัวนึงนะพี่น้องเด้อ
แมนมาเบิ่งอัตลักษณ์มา
ครับเป็นลูกตัวแม่ว่าซั่น เนี่ยพี่น้อง
อัตลักษณ์กล้วยเผือกมันมีหยังกันก่อนเหรอเหรอ
ป้าเถอะพี่น้องเอาบ่มีหยังแล้วพ่อ
ได้ เอามีอยู่ที่ไปเขาแก้วขึ้นเป็นอะไร
เอา แต่ว่าตัวนี้มีขวัญทัดมาล่าสองข้างเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทัดมาล่าอยู่ข้างหูสองข้างเลยพี่น้อง
แมนขวัญทัดมาล่า แล้วก็มีขวัญไอ้ไอ้ขวัญกล้องสองข้างนี่
เนี่ย โอ้กล่องสองทางอยู่ทางหน้าอีกพี่น้อง
นี่แล้วปลายเขาแก้วคือแม่เพิ่น
เนี่ยปลายเขาเกี่ยวพี่น้อง
นี่เห็นบ่มีลูกตัวหนึ่งนี่เบิ่งเบิ่งขัน้เขาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆมา
โอ เนี่ยพี่น้องเบิ่งสังเกตขวัญเขาเพิ่นพี่น้อง
นี่เห็นบ่นี่ขันเขานี่
โอ้ครับเนี่ย
มันจีนู่นขึ้นปไอ้ก็ซุโมนี่นั่นสิจังสิ
โอ้ ครับ
ตามเขาเบิ่งจะให้นายห้อยตัวได้ขันมีหนึ่งสองสามสี่
โอ้ <laughs>
เว้ยนี่เราสองตัวอย่าไปเสีย
ครับ ลางคนเขาเจ้าก็แต่งเนาะพ่อเนาะ
ทางคนเขาเจ้าก็ตะไบ
ผู้ลางคนเขาเจ้าแต่งพี่น้องมันบ่เป็นเขาธรรมชาติสังเกตได้ง่ายพี่น้องเขาค่อยเขาแต่งสังเกตได้ง่ายดอกครับ
แมน แมนมันสี่เหลี่ยมมงมงดอก
เออแม่นมันสิบ่ธรรมชาติครับ
อันนี้บ่มีตบมีแตงเด้อพ่อใหญ่ไก่
ครับ
อืม
เนี่ยเอาเบิ่งช่วงอกนะพ่อบัดนี้
มาเบิ่งเอาอีล่ะ
มีจักอ่องนี่พ่อนี่
ฮะ หาอ่องบ่พอ
โอ้พี่น้องตัวนี้
เผือกสะอาด
แทบ แทบสิบ่ค่อยมีเม็ดปักทั่วเนาะพ่อเนาะ
แมนถามว่ามีบ่มี
สะอาดแห้งครับเนี่ย เนี่ยแทบสิบ่มีครับนี่ก็คือเนี่ยพี่น้องเบิ่งเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แมน แมน
เล็บแก้วนี่งามพี่น้องเนี่ย
ขวนก็งามงามขวนก็
เป็นควายที่แบบลำตัวยาวอีหลีพี่น้องยาวใหญ่เบิ่งท้ายขึ้นพี่น้อง
คนเห็นว่า ถ้าขนาดข้อยสูงนี่หางเพิ่นก็งามเด้
เนี่ยพี่น้อง สูงใหญ่ยาวเบิ่งหางพี่น้อง
อ่า อ่าอ๋อจอดจอดอีหล่าจะตื่นจะท่วงเด้อให้ไปให้น้องเขาเบิ่ง
เนี่ยพุ่น อ้าตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ครับ นี่คือสูงใหญ่ยาวพี่น้อง
อืม
โอ้นี่บ่พ่อมันเพิ่นมี <laughs> ปานดำอยู่ทางข้างนี่เนาะโอ้นี่พี่น้องโอ้นี่คือบ่งบอกได้เลย
นี่ดิ แมนบ่งบอกเพราะว่าก้อง้สยามก็มีป่านดิ
โอ ครับ
ก้องสยามเพิ่น
อืม เนี่ยพี่น้องขวัญดีเด้อครับขวัญหาบเงินหาบทองเกี่ยวมาตกสวงพอดีพี่น้อง
อ๋อที่ล่ะกล้วยใหม่อยู่พี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้จับได้ใบว่าเพิ่นเป็นขาลอยบ่ว่าไง
เนี่ย โอ
เพิ่นเป็นโรคเก้าโรคสิบมาละ
้ ครับ
<laughs> สิบ่ร้อนๆให้ฟัง
นี่ก็คืออันความจำเป็นที่เพิ่นต้องขายออกมา
สิบ่ร้อนๆให้ฟังคือในบักกอกนี่ล่ะเพิ่นเป็นโรคเก้าโรคสิบขาเพิ่นไปบ่ได้แล้ว
ครับ อืม ครับ <laughs> โอ้โห
เพิ่นเลยโทรบอกข่อยไปซื้อ
ครับ
เออ
เนี่ยพี่น้องอู้ใหญ่ยาวอีหลีครับ
ซื้อมาได้แผลอาทิตย์แล้วนี่
ครับผมเนี่ยเอาพ่อเอาของอันมาทำพี่ครับนี่
ข่อยยังหาอยู่คุ้ยเผือกสูงๆสิมันหายาก
อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่งได้ลูกตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อซัวลูกพี่น้องคิดเบิ่งว่าซัวลูกสองพี่น้องร้อยห้าสิบมีแน่นอนครับ
บาท นี่ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยห้าสิบมีแน่นอนครับนี่เบิ่งเลยครับหน้าตามงามสิครับผม
แม่น ข้อยก็เลยซื้อเอาความใหญ่ความโยความใหญ่ความสูงของเพิ่น
อืม ครับเอาพ่อจัดท่าไม่จักหน่อยครับนี่เดินหน้าจักหน่อยครับ
นั่นล่ะมาเอาถอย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 
เนี่ยพี่น้อง
แต่มานี่จับบ่ได้ดิแต่มาใหม่ๆนั่นเพราะว่าค่อยเพิ่นบ่จับบ่บายมีแต่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาก็ขัง้คอก
โอ้มัน โอ ครับมันก็คือว่าแหละพี่น้องบางเทื่อกับติดกินเนาะตื่นพื้นที่เนี่ยครับผมการเลี้ยงบ่คือกัน
แม่น อันนี้ก็ถือว่ามาปรับสภาพอากาศมาปรับกินปรับหยังกับข่อยก็ถือว่าโอเค
เนี่ยพี่น้อง ครับนี่
เป็นกล้วยที่เชื่อง
อ้าตัวพี่น้องเอ้ย
เออฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงไว้ก็โอเค
ถ้าแม่นจังราคาตะกี้มันสิอยู่เท่าใดล่ะนี่พ่อเอ้ย
บาดนี้ ข่อยก็เลยเอาหมอมาอุลตราซาวด์มาตรวจเบิ่ง
ครับ อืม
มดลูกรังไข่มาตรฐานสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
พ่อเพิ่นสิขึ้นอีกอยู่ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเด้ออาทิตย์ปลายๆจักหน่อย
อืมครับผม
ข่อยก็รออยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อืมนี่คือเฮาเฮาถ้ารอจับสัตว์อยู่
อืม แม่น
ครับถ้าแม่นเพิ่นขึ้นนี่เฮาก็สิผสมเลย
ผสมเลย
เอาไปโค้มโตเนาะพ่อ คิดว่าสิไปโค้มโตนะ
คันพี่น้องเด้อคันพี่น้องเป็นไปได้ก็เอาไปโค้มโตก็ดีที่สุดละเพราะว่าการโค้มโตนี่มันมีโอกาสที่จะติดหลายกว่าการผสมเทียม
ครับ ครับ อืม ครับ หรือว่าผู้ใดที่พ่อเฮาพอมีกำลังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปเข้าโครงการพี่น้อง
เขาโค้งกัน
เข้าโครงการเลยพี่น้องก็คือ หกสิบมื้ออ่าหกสิบมื้อก็คือ
หกสิบมื้อ ราคาก็เว้ากันเอาหกสิบมื้อนี่คันคันติดนี่เข้าเจ้ากะเรียบร้อยไปเลยเพราะว่าสี่สิบมื้อนี่เข้าเจ้ากะคันติดนี่เข้าเจ้ากะส่งขึ้นแต่ว่าอยู่ในโครงการหกสิบมื้ออยู่
ครับ ครับ อืมก็คือ แม่นในโครงการนี้คือหกสิบวันแต่ว่าให้ตรวจท้องสี่สิบมื้อถ้าสี่สิบมื้อผ่านก็คือส่ง
บางค่ายเก่าสองหมื่นบางค่ายเก่าสองหมื่นห้า
อืม ครับ ครับผม
อ่าไปเอาคุ้ยไปอยู่กับเจ้าเลยเนี่ย
อืมก็แล้วแต่แล้วแต่พ่อพันธุ์เนาะแต่ละโตที่พี่น้องที่เพิ่นสิเอาครับ
อ่า แล้วแต่พอพันแล้วแต่ค่ายแล้วแต่คอกเข้าเจ้า
เนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าข่อยก็สิไปเอาเพื่อว่าสิไปเอาโค้มตัวละมันจังชั่ว
ครับเนี่ย
แต่พี่น้องมักกับข่อยกะข่อยก็สิปันราคาสิบสี่จุดเก้าคะแนน
อืม เนี่ยพี่น้องเปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อโตลูกสาวเพิ่น
แม่น
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
เพราะว่า
บ่แม่นราคาขายเนาะพ่อ อ่าบ่แม่นราคาขายพี่น้อง
ข่อยปั่นคือเก่านั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าเผือกใหญ่แบบนี้คือหายากแล้ว
แทบสิ
อ่า
มันมีอยู่ถามว่ามีบ่มี
ครับ
แต่ว่าข่อยหายากอันนี้ข่อยก็ทั้งโอ้ยเว้าอยู่ดีมีแห้งไปพ่อเพิ่นพอดี
โอ้ ครับ
เพิ่นก็โทรมาหลายเที่ยดอกข่อยก็ท่านนี่มีเวลาไป
อืมครับผม
ก็ได้บรรบรรจบกันพอดีก็ได้เวลาที่จังหวะกันพอดีเนาะ
ครับ นี่
อืมข่อยก็มาเปิดพี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคันมักนับข่อยข่อยก็สิปัน
ครับผม ครับ
คันบ่มีผู้ใดมักกับข่อยข่อยก็สิ
<laughs>
เอาไปผสมกับเมื่อข่อยอีก
ครับก็สิเลี้ยงไว้แหละพี่น้องคือเก่าครับผมอ่าซื้อมานี่เฮาก็ซื้อมาเฮามาหวัง
แมน
เลี้ยงไว้ถ้าพัฒนาอยู่แล้วอ่าถ้ามีคนมักนำเฮาก็แบ่งคือเก่าพี่น้อง
แมน เพราะว่าข่อยเสียหมอข่อยคันว่ามดลูกดีก็คือดีข่อยก็จังสิกล้าเสี่ยงให้ต่อไป
ครับ อืม ครับเอาพ่อจุงวนเบิ่งจักรอบนะครับอ่าจุงวนให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ
มาเอามามามาลามา
เอ่อมื้อนี้มีอยู่สองตัวสองรายการนี่แหละพี่น้อง
แม่
อืม
มาลามาง่ายเพิ่นเบิ่งเลย
เนี่ยพี่น้อง สูงใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อหุ่นดีครับหุ่นดีควายแม่นี่เบิ่งท้ายครับผม
เพิ่นได้ยาว ขนาด
ท้ายนี่ครับ
ขนาดเพิ่นได้ความสูงนี่หางเพิ่นยังยังยังโอเคอยู่ดิเพราะว่า
โอ้หางหลายดีพี่น้องครับหางหลายดี
แม่นหางงามดิ จะไม่ไม่จับบ่ได้ที่พี่น้องนี่จับไม่ไม่นี่จับเป็นเพราะว่าเพิ่นตื่นคอกตื่นหลักตื่นสิ่งแวดล้อม
เนี่ยพี่น้อง อืม เนี่ย พี่น้อง ครับเบิ่งหางพี่น้อง
อืม คุณเห็นบ่
อู้เต้านมก็งามพี่น้องนี่หัวนมเพิ่นยังนั่นอยู่โอ้ยตื่นตัวนี้ <laughs> โอ้ยเพิ่นบ่เคยลอยดากจังเทื่อเลยพี่น้อง <laughs> เนี่ย
อืม เอาตื่น ตื่นอะอะไร เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังแต่ว่ากล้วยข่อยแต่ละตัวนี่
นี่แหละครับผมเอาพ่อจับใส่เข้ากันให้พี่น้องเบิ่งงามๆจักรอบในบาดเหนียว
มา มาหาแม่เจ้า
เนี่ยครับผม นี่แหละพี่น้อง ควายงามคูเพิ่นเอิ้นพี่น้อง
กล้วยงามกู
สายเลือดดีๆครับ เนี่ย
เอ้ยล่ะ
งามคูครับ
ไป กันอยากอยู่
ผู้ใดมักนำกระแบงนะครับ เด้อ
อืมมามาล่ะมามากินสิ
นี่ก็คือ อยากให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละแม่บอกแม่พันธุ์อ่าราคาหลายแสนของตะกี้เนาะอ่า <laughs> ราคาหลายแสน
อันนี้ข่อยก็ปั่นไป
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าท่านได้เฒ่าได้แก่ดิลูกสองลูกสามนี่
อืม กำลังพอดีพ่อรุ่นนี้ครับผมกำลังพอดีกำลังให้ลูก
แม่น อันกล้วยตัวนี้ได้ท้องสองท้องสามบ้านนี่แห่งกี่อ่างดิ
ครับ เนี่ย
เออมาหลามาอย่ามามามาหาแม่มา
พี่น้อง อืม
มาหลามา
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับผมโอ้ยพี่น้อง
เออนะเห็นบ่ โอ้โหข่อยมาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนจอมให้ที่พี่น้องนี่
ครับเนี่ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ข่อยมาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนจอมให้จังเป็นตัวกล้วยแต่กี่มานี่คือได้สายสิญจน์นี่สายทองซ้อ
ครับเอาพ่อจับขาหลังเพิ่นจักหน่อยนะครับขาหลังโตโตลูกเพิ่นนี่ครับ อ่าจับขาหลังโตลูกเพิ่นจักหน่อยครับ
เออมาหลามา หลามา
นี่ให้พี่น้องเบิ่งงามๆครับให้ให้พี่น้องเบิ่งเอาขาหลังลูกเพิ่นจักหน่อยครับเออถอยขาหลังหน่อยนึงครับ
เอาหลามาเออถอยถอยถอยหน่อย ถอยถอยถอยหน่อยถอยหน่อยโอ้ยข่อยเราคือผู้น้อยแต่บัดนี้
<laughs> นี่เอาเอา
อ่า เอาเป็นไง
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับนี่งามคูพี่น้อง
นะ มันมากข่อยกสิปั่นได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ไป
นี่
ไปหากินยาเพื่อนนี่ก็กินยามันฮ้อนครับไรพี่น้อง
<laughs> ครับนี่แหละพี่น้อง
อืม เพราะว่าฝนสีมากกับจักสีมาย่ำใดหรอกมีแต่สัวตะกัน
<laughs>
มันข่อยสิตายไว้แล้วนั่น
เอาพ่อฝากนะครับ เอามานี่คำแล้วครับผม
เอา ขอบคุณขอบคุณคือเก่าเด้อพอพรชัยแล้วก็ไอ้แม่หน่อย
อืม ครับ ครับผม
ประเทศ บันแกเลีย
บันเกเรีย
เออเพิ่นซื้อให้พี่น้องเพิ่น
<laughs> ครับ
ให้มิตรได้ให้อันพี่น้องป้องไปเพิ่นให้หมู่ให้พวกเพิ่นเลี้ยงให้เด้อ
ครับผม
สิ้นเดือนเพิ่นจะไก่เฮ็ดคอกก่อน
ครับนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอานี่แม่ลูกกันเฟียกันอยู่พี่น้องนี่เฟียกันอยู่พุ่น
สิ้นเดือน หยอกกันเสียกันอยู่ซ่านนี่แล้วเออ
พี่น้องพุ่นเฟียกันอยู่แม่กับลูกเพิ่น อ่า
<laughs> เป็นพี่น้องโอ้ยเป็น เป็นแม่เป็นลูกกันล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นร้อย
ครับนี่เบิ่งเพียงเฟียกันนี่พี่น้องนี่ควายคอกเดียวกันเลยเด้อครับเด้อ
เออ เอาเอาแต่เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้เอาไปต่อให้มันมัน
ครับ
เออเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮียนอีแม่หน่อยกับอีแม่ อีแม่ใจ
ครับ
คือเล่าเพื่อหน้ากลางน้องบัวลำพูเนาะ
ครับผมเอา
ขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกการติดตามโทรมาหลายคักหลายคนยอดเบิ่งกะหลาย
ครับ ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ